เดี๋ยวพี่แดงแกเข้ามาอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ตอนบ่ายยังไม่ได้ทำการรักษานะคะแม่
เผลอจะกินอีกที จะได้มีแรง
โอ้ เกาะขาพ่อเฉิน
ได้ลงไลฟ์คนได้เห็น
ไม่แม่ไอโทรศัพท์มันหนูอยู่มุมมืดอะนะหนูก็เลยปรับมาหยิบ ได้ละโอเคแจ้งแล้ว มาริสาสุดสวย ฮะ
พวกนี้มันแจ้ง
แจ้งปะแจ้งอยู่จองอยู่ไอแม่เพื่อนนึกว่าฝนสิตกพะนะ ขาบวมเพราะว่าน้ำเกลือค่ะแม่นะคะ
น้ำเกลือเหมือนคนเราเลยแหละถ้า
เหมือนคนนั้นเลยแหละ
โดนน้ำเกลือเยอะมันก็จะ
มันก็อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวมันก็หายนะแม่เนาะเดี๋ยวก็ยุบไปเรื่อยคุณหมอบอกแล้วเดี๋ยว
ตึงๆนิดๆประมาณ 3-4 วัน
ก็ยุบ มาลิเธอก็เดินอย่างเงี้ยทั้งวันสินะ
เห็นแล้วใจฟูมากๆแม่ตุ๊กบอก
แม่ตุ๊กเป็นนั่นบ่
แม่ตุ๊กอยู่นี่
จ๊ะเอ๋
แม่ควานบอกว่าจ้าอี
ปะพ่อไปช่วยเอาแม่เกียวลงของก่อนแม่เกียวไปเอาของลง
แม่ดูแม่
ไม่หนูอยู่หนูคุมเอง หนูเป็นแอดมิน
เขาคุมอยู่
เขาคุมอยู่
คนเดียวเขาอยู่
เอาอยู่ ยังไงเอาผู้ช่วยเราไปด้วยสินั่นผู้ช่วย
ไม่ไปบอกให้เก็บขวดน้ำนี้ยังไม่เก็บเลย
ไม่มีใครสั่งได้นอกจากพ่อเฉินกับแม่ไก่ เดี๋ยวหนูหันกล้องก่อนแม่หนูบางทีหนูไม่ได้อ่านคอมเมนต์ด้วยเพราะว่าหนูคุมสองช่องนะคะแม่ ทั้งบ้านฟ้าทั้งตอตอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพ่อควานเฉินไปช่วยเอา
ผลไม้ที่ลูก
โอ้ยใช่ค่ะต้องงี้ดีแม่ชมพู่อารยากินทั้งวันเลย กินแม่กินกินมืดมือ ใจฟูใจฟูใช่ น่ารักดีค่ะเรียกมาริดูญี่ปุ่นเลยใช่น้องมาริค่ะแม่น้องมาริสา เป็นประวัติการความสนิทของหมอและทุกแรงใจใช่ค่ะแม่ ตะกี้หมอก็เพิ่งกลับไปเนาะ นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอท่านก็ มาแจ้งอาการเบื้องต้นทุกคนก็ยิ้มใจฟูค่ะแม่นะคะยิ้มใจฟู แต่ก็ยังต้องให้ยาต้านไปเรื่อยนะคะแม่แต่ว่าคือ เชื้อมันค่อย drop ลงนะยายเนาะเชื้อค่อย drop ค่อย drop ค่อย drop ก็คืออาการโดยรวมถือว่า ปลอดภัยแล้วนะคะแม่ค่ะนะคะปลอดภัยแล้วนะคะ แม่หมอเก่งมากใช่ไหมคะใช่ค่ะแม่ตุ๊กจ๋า เอาหนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน <laughs> ไล่ตาได้ไหม ว้ายเอาหมุนงวงโชว์แม่แม่หน่อยตึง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 หมุนกล้องก่อนเพราะว่ามาลีไม่ค่อยอยู่เฉยๆนะแม่มาริสาเอายกหัวไม่ต้องอู้หยอกอ่องตึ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 งแม่แม่หมุนกล้องไม่ทันหนูจะมาจับมาหาแต่แม่ไก่นี่แหละอย่ามาดึงโทรศัพท์แม่ไก่นะ แม่แม่ไม่เห็นหนูหรอกตึงไปว่ะอุ้ยอย่ามาหาเขากล่องก็เป็นด้วยแม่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 บางทีหนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเด้อเพราะว่า
โอ้ไปเลย
เพราะควานไม่อยู่ไม่เอาสกปรกลูกน้อย
โอ้มานี่มานี่มานี่ แน่
มาลิสาไปโน่นลูก
มานี่นะ
เร็ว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 
มานี่เร็วเร็วเร็ว แน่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 ปะเลยปะละปะ
อยาก นางไปลูกถอยเร็วเร็วหน่อย
ปะ
ถอยลูกถอยหน่อยถอยลูกถอยถอย
ปะเลย เอ๊ปะปะ
ถอยลูกถอย ถอยลูกถอยเร็วลูก มากิน มันจกกระปกคุณสวยมันจกกระปกบ้านดูรอยยิ้มคุณยายหน่อยนะบ้านไหนถามมาดูทั้งสองบ้านนี่แหละอ่ะยายยิ้มยายยิ้ม
ค่ะ โอ้เงือบ
<laughs> คุณหมอบอกว่ายังไงนะ สู้เก่งมากสู้ด้วยกันเด้อ
ตาเขียวเว้ย
สู้กันจนตาเขียวคุณหมอวะเทิงคุณหมอเทิงพอควันแม่ควันทั้งสองบ้านตาเขียวหมด ยิ้มออกกันหมดทุกคนได้ไหมแม่ ยิ้มออกแล้วยิ้มออกแล้วสวัสดีค่ะแม่นงยาว
ชมพู่
ผู้เธอกินกล้วยวันนี้ไม่ใช่จะ โอ้ เมื่อกี้น้องน้ำน้อยเปิดมากกว่าจักหวีเหรอเนาะแม่เนาะเป็นร้อย60 หวี60 หวีอะไรแม่มันเนี่ย60 หวี60 หวี มาลี มาแล้วอยากได้เข่ากล้อง
แน่
นางถอยลูก
เอายังโอก
ไปฝุ่นไปฝุ่นกันมาสกปรกไปไปฝุ่นลูก ตึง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 มันสกปรกเห็นไหมมันสกปรก ไปดีกว่าขาดกันแม่เดี๋ยวขาดอยู่ไหน ไปดึงอันนี้ออกแม่ไปก่อนลูกทำดึงเลย อันนี้กินไม่ได้แล้วสกปรกแล้วตัวเองไม่เอามาเล่น อย่าเฮ็ดลูกได้ลูก แดดก็เริ่มส่องหนูแล้วได้แม่ แดดก็เริ่มส่องหนูแล้วไปเดี๋ยวขยับมานี่ก่อน มาหาแม่แม่ก่อนลูก หนูมาอ่านเม้นชะแม่มาแม่ไม่ได้อ่านเม้นช่วยหนูหน่อยเด้อหนูตอบเพราะว่าหนูอ่านสองเครื่อง เพราะหนูไลฟ์พร้อมกันสองเครื่องเพราะควานไปช่วยเอาผลไม้แม่เกียวลงค่ะแม่แม่ น้องจะอ่านคอมเมนต์เองค่ะแม่แม่ <laughs> ใช่น้องมาริสาบอกว่าจะมาอ่านช่วยแม่แม่ไก่อ่านบ่ทันดอก แม่ไก่อ่านบ่ทันดอก ขอบคุณกองทุนกัญญาด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจจาก แม่แม่ FC ด้วยแล้วก็ขอบคุณกองทุนกัญญานะคะแล้วก็ขอบคุณคุณหนูนาแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณ คุณตาอ้อมแล้วก็คุณหมอพลอยนะคะปางช้างพเนียดนะคะที่เมตตา น้ำแดงนะคะให้น้องมาริสานะคะกับขอบพระคุณค่ะ เจ๊ถังส่งอะไรมาเยี่ยมคะเมลอนมาแม่
เมลอน น้ำ กับข้าว
เมลอนน้ำกับข้าวค่ะแม่ๆนะคะ
ขนมของคุณหมอ
ก็
เยอะเลย
เยอะๆค่ะแม่เยอะมากนะคะ หลากหลายอย่างจ้าเดี๋ยวพี่แดงแกเข้ามาอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่านัดกันกับแม่เกียวนะคะเดี๋ยวมาคุยกันแต่ว่าจะไปคุยกันฝั่งนู้นฝั่งพี่อัมตอนนี้กำลังไปเอาผลไม้ลงค่ะแม่ๆกินทุกอย่างแม่วันนี้กิน70เล่น30 <laughs> กิน70เล่น30นะคะแม่ๆกิน70เล่น 30
ชมพู่ปะเลยชมพู่ถอยมา
มานี่ไปหากล้วยอีกเลยนะ ทั้งกล้วยทั้งแตงโมด้วยนะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูกพอก่อนพอก่อน ดีแล้วที่ถังๆไม่ส่งเสียงมา นั่นเสียงใครเมื่อกี้ เหรอเสียงไอ้น้องเสียงมาลีเหรอลูก เสียงน้องมาลีโอ้ใส่หัวอีกแล้วจะมาอ่านเมนช่วยแม่อีกแล้วไปลูกไป อ๋อ เปลี่ยนชื่อน้องใช่ไหมคะแม่เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่คือทำไมถึงได้เปลี่ยนเนาะคุณยายเนาะใช้สาตัวเองกับสรสี
สาตัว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 สีสามันตกใส่ปกติตัวเสือ
ใช่คือที่ได้เปลี่ยนเพราะว่าวันน้องมาถึงวันที่17ใช่ไหมคะ น้องมาถึงวันที่17แล้วก็รักษาน้องนะคะแล้วพอเช้า วันที่18หนูตื่นมาหนูไม่คุยกับใครเลยเด้หนูตื่นมา6 โมงเช้าหนูเดินดิ่ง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 ก่อนเมื่อวานมาหนูบอกว่ายายหนูขอซื้อมาริสาเป็นลูกสาวหนูได้ไหม เป็นลูกสาวแม่ไก่พ่อเฉินได้ไหมเป็นน้องสาวอมรินทร์ได้ไหมหนูจะถวายให้หลวงปู่ในพารา99คะแนนตอนแรกยายแกก็ยังแบบ งงๆอยู่นะหนูเลยสะกิดยาย
ถอยลง
หนูเลยสะกิดยายสะกิดยายยายแกโอเคแล้วรู้แล้วแกก็เลยได้เอาได้เดี๋ยวเอาไปเลยแม่ยกให้เป็นลูกสาว แม่ไก่พ่อเฉินลูกเป็นน้องสาวพี่อมรินทร์เลยก็เลยได้เปลี่ยนชื่อใช้ตัวนี้นะคะแม่ ใช้มาริสาตัวนี้นะคะ อันเก่าจะเป็นสอเสือเด้อแม่ๆนะคะแต่ว่าเปลี่ยนเป็น ตัวไอสอฤาษีใช่ไหมยายสอฤาษีนะคะแม่ เปลี่ยนเป็นสอฤาษีนะคะ เปลี่ยนเป็นสอฤาษีค่ะใช่ค่ะแม่ตุ๊กจ๋าเป็นสาตัวเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องแก้บนค่ะแม่ ต้องแก้บนนะคะแก้บนตรง ที่โรงพยาบาลนะคะก็แม่ขวัญกับคุณยายได้บนกันไว้ว่าถ้าน้องมาริสา หายป่วยปลอดภัยแคล้วคลาดก็จะเอา หัวหมูผลไม้รากไม้นะคะมาไหว้ตรง ต้นก้ามปูข้างหน้าค่ะแม่ๆนะคะต้นก้ามปูข้างหน้านะคะ ชื่อจริงมาริสาชื่อเล่นว่าเต้ามาริค่ะค่ะโอ้เพราะแม่มาริเหมือนชื่อญี่ปุ่นเลยเนาะ อย่าทำลูกนะลูก ดีค่ะทำอะไรได้ทางไหนทำดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแก้บนแต่ว่าส่วน แล้วก็จะมีที่ต้องไปแก้บนนะคะ ที่แม่เกียวท่านได้ไปแก้บนไว้นะคะ ตั้งแต่วันที่18เหมือนกัน หนูแก้วันที่18แม่เกียวก็ไปบนวันที่18เหมือนกันวันเดียวกันนะคะแม่หนูมาแก้เปลี่ยนชื่อกับคุณยายขอซื้อวันนั้นแหละ แล้วแม่เกียวก็ไปบนที่ พระนเรศวรนะคะ ที่อยู่พานทอง ก็แม่เกียวบนไว้ว่าจะยกมาริษาเป็นลูกท่าน ถ้าน้องหายจากโรคร้ายนี้ได้นะคะ ก็จะพาน้องมาริษาไปเดินวน3รอบค่ะแม่ก็ส่วนการจะไปแก้บนที่ ตำหนักพระนเรศวรน่ะ เดี๋ยวรอให้โอเคทุกอย่างนะคะ เพราะหนูแจ้งคุณหมอไปแล้วว่าต้องออกไปข้างนอก เพราะต้องพาน้องไปแก้บนคุณหมอได้ เดี๋ยวค่อยให้คุณหมอกลับมาก่อน แล้วก็ให้อาการมันแบบว่าโอ้เชื้อหมดแล้ว เราค่อยพาน้องไปค่ะแม่ส่วนวันเดี๋ยวแม่ขวัญแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นวันไหนนะคะแม่ คือวันนั้นหนูก็ไม่รู้หรอกหนูเดินมาแต้งแรงต้องแรงมาคนเดียวเนาะแม่เนาะยาย เนี่ยหนูนั่งอยู่ตอนนี้หนูขออนุญาตแผ่นกล้องไปนะคะแม่คุณยายนั่งอยู่ตรงเนี้ยโทษนะคะแม่เนี่ยนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงเนี้ยแหละ หนูก็เดินมาต้องแรงต้องแรงแต่6 โมงเช้ายายหนูขอซื้อมาริสาได้ไหม หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็เดินมาต้องแรงต้องแรงมาเลย ไม่ได้แต่ไม่คุยกับใครเลยแม่เดินมาเลยหน้าก็ยังไม่ได้ล้างวันนั้นอะวันที่18ตอนเช้าว่าหนูขอซื้อมาริสาได้ไหม เป็นลูกสาวหนูแม่ไก่กับพ่อเฉินเป็นน้องสาวพี่อมรินทร์แล้วหนูจะ ยกให้หลวงปู่ยกให้พ่อใหญ่ ว่าหนูก็มีครูบาอาจารย์ตัวเองเนาะแม่เนาะหนูก็เชื่อและศรัทธานะหนูก็บอก ยายก็บอกได้แต่หนูขอซื้อในพลา99คะแนนเด้อแล้วหนูก็จะเปลี่ยนชื่อ นะคะ เป็นชื่อมาริสา ตัวสอฤาษีนะคะแม่คุณยายก็โอเคนะคะ บุญสัมพันธ์กันค่ะแม่ love love สวัสดีค่ะแม่ ก็ไม่รู้ว่าแม่เราอันไหนเราก็ไม่รู้เนาะเราทำทุกฝีทางเนาะยายเนาะทั้งวิทยาศาสตร์ ทั้ง ไสยศาสตร์ ทำทุกฝีทางค่ะแม่ ทำทุกอย่างทำทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะแม่จ๋า นะคะ เป็นข่าวดีมากนะคะแม่น้องเก่งน้องเก่ง น้องเก่งมากๆนะคะแม่ เพราะว่าหนูคิดว่าสาตัวเนี้ยมีพลัง มันจะเป็นอยู่ใน สาเขาเรียกว่าออกพรรษาเข้าพรรษาอยู่ในพระพุทธ อยู่ในศาสนาค่ะแม่สาตัวเนี้ยเป็นช้างที่มีบุญ ไหว้ที่ไหนคะอ๋อไม่ค่ะ ถ้าอยู่โรงพยาบาลเราบนหัวหมูนะแม่เนาะอยู่โรงพยาบาลเราบนหัวหมูเราบนอะไรไว้เราต้องแก้แบบนั้นนะคะแม่จะไหว้แต่ผลไม้ไม่ได้นะคะ เราบนว่าหัวหมูก็ต้องหัวหมูนะคะแม่ นะคะ เราบนว่าหัวหมูผลไม้เหล้า พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไหว้ตามที่เราบนนะคะแม่ต้องทำให้ถูกต้องตามที่เราบนนะคะ